เฮ็ดไหนเฮ็ดเผ็ด เฮ็ด เฮ็ดเผ็ด เฮ็ด นี่จะนักแสดง
เผ็ดอีกแล้วจ้ะ
ว้าหมูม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 า
เป็ดเป็ด
หมูเผ็ดเผ็ดเผ็ดทางไหนทางไหน
กินเผ็ดนี่ก็เนาะคนนี้เนาะ
กินนี่กินเผ็ดได้ อืมอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ยเก่งหลายเก่งหลายเก่งหลาย
มันเป็นพอใช้มันได้กินเผ็ดได้
อืมอืมฮะ เสือพักไปใส่เสือพักไปใส่อีกอ๋อคอยกินอยู่ไหม เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ย น้อยเฮียให้มันขับทีบขับแดนบานี่คอย โอ้จะไปใส่จะไปใส่นั่งลงนั่งลงนั่งลงเชียวนั่งลงนั่งลงนั่งลง กินกินหมอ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 นั่งลงกินหมอหมอ บุ้ม ผู้ที่นั่งพอเปียกบ่ได้ผู้ที่นั่งพอเปียกบ่เป็น เออน่ะน่ะเห็นว่าน่ะเออต้องนั่งได้ก็ เนาะ ตำคุ้งคกเดียวที่ว่ากินฮอดมาอื่นพุ่นตี
จะพูนั่น
ที่ยากปะนี่ วะ ผู้ใดตด
เคย
คอยตด คอยตดอะไรสุด
ไม่
โอเคไม่เป็นไร
ด้วย
นั่งด้วยโอ้ยนั่งด้วยโอ้ย
ไปไปไปได้ด้วย
ไปไปนั่งด้วยเดี๋ยวตำหุงข้ามืออยู่นี่เฮ้ยเนาะ อืม อืม
ตอดใส่อันเผ็ดๆเนาะ
อืม คุณน่ะคุณน่ะเนี่ยเห็นข่อยกินกับที่อยากเนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ไม่เผ็ดได้ยายมันแดงมันเคี้ยวคือ อืม อืมแซ่บ แซ่บมากอืม
ไปไปไป ก็
ข้าวข้าวข้าว
บ่เป็นบ่เป็น
ข้าวเร็ว ข้าวเร็วมาข้าวเร็วอืม ฝืนมือเพิ่นหยิบ อืมลูกขยะ
กินหมกหน่อย
ลูกขยะ ลูกขยะไป ลูกอยากกินเนอะ อืมน้องอยากกินเอ้ย กินอยากกินแต่หมูหุ้งหลายแม่อืม อืมอยากไปอืมอยากกินแค่ อืม เอ้ยแต่หมูหุ้งเผ็ดๆก็กินได้
ขี้มูกก็ออก
เออ บุ้ยน้องเผ็ดมาเก่งแท้ เนาะ เก่งให้คุณผู้นึงกินอันนั้น
เก่งแล้วกินเผ็ดได้แม่
ผู้นึงกินอันนั้นนี่คน
จะแต่แข็งแห้งให้
ผู้นึงกินอันนั้นผู้นึงกินน้ำ มา
ดูเลย
มา ฮะฮะฮะ
ดูเลย
เอาทิชชู่เอาทิชชู่ไปให้เขาเช็ดเลยเอาเช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยอืมเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย อืม เช็ดเช็ดทิชชู่
เอาขนมกินเผ็ดแก้เผ็ด
ตบหูกัน
ไปไปไปนั่ง
อืม
กินกล้วยแก้เผ็ดก็ได้ตัว
อร่อย อืม
อร่อยมากโอ้
อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมาก
เป็ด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 
กินกล้วยว่าละ
เอากล้วยไปเอากล้วยมากินกับยายหน่อยไป
เร็ว
เออเอาน้ำกินเลย
เอากล้วยนี่เร็ว
กล้วยกับยายมากินแล้ว
โอ้ยพอจะหามจะมาปลูกกล้วยคือเจ้าของแต่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม
ตุปูอยู่
เออไหมกินไหม กินไหม กินไหม
กินกิน จับมาให้หน่อย อืมแบบที่สู้เสร็จเจ้าของมือ
เสร็จแล้ว
โอ้เนี่ย จากน้ำกันกินโอ้โอ้ยอย่าที่สู้ลงอย่าที่สู้ลง
ลงลง
โอ้ เอาพอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วยายจะกิน ยายจะกินยายจะกินเอาน้ำลงกินกับเผ็ดๆเนี่ยยายกินน้ำด้วย
กินหน่อย
โอ้ยายเผ็ด อืม
ไปเย็บ จับ
เนี่ยจะไปเผ็ดตอนยายขัดเด้อ เอาเอาลงข้างล่างนะแม่เอาลงข้างล่าง ดังแห้งแม่
ลงนะ
อืมอืมลงลงนะลงลงมา
ลงนะ กินนะ
หยิบนะ
กินนะ
อืมกินนะ เผ็ดไหม เผ็ดมากไหม อืมหมกแตก
อืม เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
บอกใกล้แม่ใคร
อยาก
ใกล้แม่เคียงเป็นนั่นแหละ
ไปแล้ว
แต่มันอร่อย หยาบกับหยาบใกล้บ้านไหม
ว่างดูแล้วว่างดูแล้ว ลงลง
อืม
โอ้ยกล้วยมันมาหวานแบะ
เย้เย้
อืมอืม
เย้เย้
อืมอย่า อย่า พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปแล้ว
ถ้าเล่นอ่ะ น้ำกินน้ำโอ๊ย ไปล้างมืออะไรกันโอ๊ย เนาะ จะเป็นมวนให้ เปียกเบิด
บาย
มา
ดับตา
มามาล้างมือล้างมือล้างมือจะไปจับคอ
แขกมือเลย
ระบูระ
ล้างมือก่อนล้างมือละ
ระบู
มีแต่กูเก่งๆ
จ้างมือแล้ว
นี่แต่คนเก่งๆมีแต่เรียนวิทยาหยุดมีแต่จบปริญญา เอ้ย
ทำไร ทำไร
ทำอะไร
ทำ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 ไก่ค่ะ
ไปถามไม่บีทำอะไรพะนะ
ทำไก่ค่ะ
มาแล้วอย่าไปใกล้นะระวังไก่มันจะ
อย่ามาใกล้นะ
กัดนะ
อย่ามาใกล้นะ
บอกมันออกมา
แล้วไก่กัด
บอกเขาออกมา
เฮ้ยไก่กัด ไป ไปไก่จะกัดเร็วเร็วเร็วยายยายจะฆ่าไก่ก่อนมันจะกัดน้องเพชรนี่ เร็ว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  ไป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 
ไก่มาม่า
นั่นแหละนั่นแหละมาเพชรเพชรเรียกเพชรมา
น้องเพชรมาน้องเพชรไปเร็ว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 
พี่ป้ากินกินกัดไก่
เออ
อืม
เออ
เดี๋ยวไก่จะกัด
กินกินกินไก่ไข่
อืมเดี๋ยวไก่จะกัด
เออมันจะกัดแขนเพชรมาเพชร
ไว้ อย่างเงี้ย
อืม
มันแขนกัด
เออมันจะกัดแขนเพชรมา
รีบไป
แขนจะมาปกป้อง
มันจะเป็นแผล
แขนใส่
อืม
เป็นแผลเลยไปหาหมอเลย
อืม
ไปหมอ
ไปไปไปหมอ ไป
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เลือดจะออกเร็ว เลือดจะออก ระวังนะอย่าไปใกล้นะลูก มันมีเลือดจริงๆนะมันมีเลือดนะ
ไปเลยน้องเพชรไปเลยไปเลยเร็ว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 ยายจะฆ่าไก่คนนี้เร็วเร็ว จะกัดน้องเพชรนี่เร็วเร็วเร็ว
กัด
มันที่โค้งใส่แม่
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยไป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 เร็วเร็วกัดนะกัดนะ
กัดนะ
เอออย่ากัดนะเร็ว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 
จ้า ไปเร็ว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 
ยายเสียวเตาแก๊สพ่อมาเร็วเร็วบอกมาบอกมา
ไปไปเร็ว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 
กัดนะ
เออไปไปไป
กัดนะ
จ้าจ้าจ้า
กัดนะ
เฮ้ย
เร็วเร็ว
มาไปหันหน้าใส่เตาแก๊สอีกมา มันก็นั่ง
เอาใส่คนมันกันนะ
แสบมันก็นั่งมันจะบอกยากเลย
มากับบ่มาตัว
ไปทำไม บอกออกไปไหม ออกไปไหม
ไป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 
เอาเนี่ยเอากินอันนี้กับกล้วยเอากินอันนี้กับส้มตำ ลงมาค่ะเดี๋ยวไปโดดสูงไปนั่น
โอ้ย
มากินมากินนั่งลงนั่งลงกินด้วยกัน
โอ๊ย
อย่าไปไก่อย่าไปไก่ยายอย่าไปไก่ยายบี
หวานดีนะ
ไม่มี
เออไก่ยายบีไม่ได้ไก่จะกัดมือ ไก่มันจะกัดขาเลยเลือดออกเลย จะไปหาหมอเลยไม่สบายเลย
มาเลย
มวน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  ข่อยข่อยล่างเจ้าเจ้าล่างข่อย
ให้ยายกินหน่อยลูก เผ็ด คอย น้องยายกินหน่อยลูก เผ็ด เผ็ดอ่ะ เผ็ด เผ็ดเลย เผ็ดเลย มา เอาป่ะอืมเผ็ดเอาป่ะ
ไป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 
เอาไหมเอาไหมลูก
จำก็
เพชรจ๋า
จ้า
เอาไหมลูกอ่ะเอามาหมูเร็ว
หนู
หมูเร็ว
มีตับบ่ล่ะตับไปเขา
ไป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 
มีตับไหมยาย
นี่
ยายมันจะมีไอ้นั่นหนองขนมออกไปเขาเบิ้งกันนะ ที่มันมีเป็นเขาเป็นถุง
มันมีตับมันมีอันมีตับมีไข่
นี่ไม่ออกนะไม่ออกนะนั่นอร่อยนะ
เอาสิ
อืมห้ามออก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาใส่
เนี่ยอันนี้ไหนไหนไหนมันจะมีที่ที่ไอ้มันมีไหม
ได้ที่เลย เดี๋ยว
จำก็ไม่
ผมพูดนะ เดี๋ยวนะมันก็อยู่นี่แหละ
เอาไว้ติดติดแบบนี้ก่อนนะ
ไม่หาไม่ยาย
ไปไป
บอกว่า
ไป
น้ำมันนี่ละ โอ้ซอกซอกขาหมด
ป๊าด
ถ้าถึงขาหมดก็ไม่ไง
ตัดมด
หมดมันหลาย
มันหมดสามตาลักคุณติ
บ่ละเดี๋ยวมันก็บ่หมด ขูดใส่กันหมด
ตำหูก็พี่น้องเขาเลยเนี่ยแน่นอนโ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 น มันก็เป็นแค่อย่างนั้นแหละ
ถอย ถอยถอยถอย
เออนั่นแหละเขาบอกให้ถอยเลยน่ะอย่าไปใกล้
ถอย ถอย
อืม
ถอย
อ้ายนะว่าบอกให้น้องถอยเลยแต่ว่าน้องหมุนแงเข้าไป อะไร อะไรไม่เข้าใจอะไรร้องทำไม
ไอ้เฮ็ดหยังนั่น
ร้องทำไม
ถอยไปถอย
ร้องทำไม ร้องทำไม หึ
มึงผู้เฮ็ดไหม
เอาเอาไปยืนร้องเฉยๆนะ เอาเอาพวกมึงเจ้ายืนมึงเออเออเออยืนยืนร้องทำไม ฮะ โอ้โหนักแสดงชั้นหนึ่งเลย เฮ้ยอ่ะ <laughs> โอ้ เป็นไหนมุกเจ้าว่า ร้องทำไมฮะ
น้อง
ร้องทำไม
จำกลัว
ร้องทำไม
น้อยกว่า
น้องกลัวไหน
น้อยกว่า
โอ้น้อยกลัวอ๋อกลัวน้อยเหรอ
น้องน้อง
กลัวน้อยก็เลยเฮ้ยให้ซื้อแล้วก็เท้าซื้อ เจ้าเบิ้ง <laughs> นักแสดงข่อยสองคนหมด
ที่นอน
แสดงหนังเนาะ
เออบุย มีน้ำหูน้ำตาด้วยดิ ลาลาลาทำพี่เออ อืม เอาคนที่แสดงมาดิวะ นี่เป็นนักแสดง อือหืออือหือ